คืนนี้แล้วนะฮะ ขึ้นสังเวียน ten Fight สิบ คู่ที่เท่าไหร่ครับผม
คู่ที่ แปด ค่ะ
อ่า
งานนี้บอกเลยว่าขออนุญาตย้ำคะแนนนิดนึงฝั่งดำนำนะ
ครับ นำอยู่ แปดต่อ หก นะฮะนำไว้อยู่นะครับ
อืม
คืนนี้จะเป็นเน็ต my mate nate กับธันน์ ธนากรนะฮะ เอาเป็นว่า สอง คนนี้ใครพร้อมอะไรยังไง ใครจะชนะใครต้องถาม สอง คนนี้เลย ต้อนรับกูรูเปรียบมวยนะฮะกูรูบรรจงครับผมทีมแบล็คคร
กูรูแป๊ะทีมไว้ค่
ับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
ับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มา
คู่นี้
สวัสดีครับ
อีกแล้ว
เป็นไงพี่คู่นี้เป็นไง
คู่นี้เรียกว่าฝรั่งปะทะไทยนี่
อืม
เออ
my mate nate
เออ
ยูทูบเบอร์ชื่อดังแต่ว่า
ค่ะ
จะบอกว่าเขาเนี่ยสไตล์เป็นทะเลนทะเลนอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆเขาเคยขึ้นชกมวยมาด้วยนะ มี
อ๋อ
อ๋อ
ประสบการณ์ขึ้นเวทีเพราะฉะนั้นเวทีวันนี้เนี่ยเขาเนี่ยจะไม่ตื่นเวทีแล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับ
ผมเชื่อมั่นว่าวันนี้
อืม
my mate nate เนี่ยจะโค่นทันได้แน่นอน
อ๋อ
แค่ความเชื่อฮะ
เอ
โอ้โ
อ
ฮะชีวิตนักมวยต้องอยู่ที่ความจริงฮะ
ห ครับ
โอ้โห
ธันน์ ธนากรครับ
ครับ
ฮะวันนี้ครับเคยเป็นพระเอกนอกจอ
อืม
แต่ว่าวันนี้จะเป็นพระเอกบนเวทีครับ
นี
อ่
เออ
่
าธันน์ธนากรครับ
เออ แล้วยังไง
การซ้อมของเขาเป็นการซ้อมเป็นไงพี่ของทัน
โอซ้อมเขาคือเข้าเร็วมากเลยนะ
อ๋ออ๋อ
ครับ
เออ
มีความเร็วเข้าออกว่องไวปราดเปรียวมากเลย
โอ
อืม
ครับ
คุณเน็ตเนี่ยจะต้องหลบให้ทันครับ
้
เดี๋ยวทันเนี่ยอายุทันอายุมากแล้ว
อ๋อ
สามสิบเก้าฮะ
ทันอายุสามสิบเก้า
อืม
สามสิบเก้าครับ
ครับ
อ๋อ
เน็ตอายุยี่สิบแปด
ครับไม่
เออ
ความสดความใหม่
เป็นไรฮะ ครับ
นะ
ห่างกันเก้าปีเลยพี่
คืออายุ อายุเป็นเพียงตัวเลข
โอ้โอ้
โอ
ฮะครับผมครับผม
้
เฮ้ยแต่ก็มีประสบการณ์มากกว่าไงใช่ไหมฮะเออ
อ่าใช่ครับใช่ครับคือเป็นพระเอกนอกจอมาตลอด
ครับ
ครับผม
แต่วันนี้แหละครับพิสูจน์ฮะ
เออ
ฮะขึ้นเวที
อ่า
ผมเชื่อว่าความเป็นรูปร่างของชาวตะวันตกนะฮะได้เปรียบทันแน่นอน
อืม ค่ะ
ครับ
นะ
อ๋อ
น้ำหนักลำหักลำโค่นอะไรต่างๆ
ครับ
อืม
แล้วอย่างที่บอกเน็ตเนี่ยเคยชกมวยมาแล้ว
ครับ
ค่ะ
เคยขึ้นเวทีจริง
ค่ะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เขาเห็นบอกว่าที่บ้านนะเขาแปลงนะ
เออ
แปลงอะไร
แปลงให้เป็นโรง
สนามมวยเหรอ
อ๋อ
ยิมสนาม
อ๋ออ๋อ
แบบ
อ๋อ
อ๋อ
เป็นเป็นโรงยิมย่อมๆแล้วก็
ครับ ครับ
ครับ
อ๋อ
ครับ
จ้างโค้ชส่วนตัวมา
ครับ
เพื่องานนี้เพื่อคืนนี้โดยเฉพาะ
อ๋อ
แสดงว่าฟิต
ครับ
เยอะ
มากพร้อมมาก
ใช่แต่จริง
พร้อมมากพร้อมมาก
ๆแล้วคุณคุณทันนี่ก็ถือว่าอยู่บนความกดดันนะ
เออ
ครับ
เพราะว่าตามอยู่
ก็เขา
อ๋อ
อ่า
ฟิตมาตลอดครับพี่ตุ๊กกี้ฮะคือฟิตแต่ว่าทันเนี่ยจะใช้ความฉลาดเรื่องของความเร็วในการออกหมัด
อืม ค่ะ อืม
ครับ
อืม
นะครับหลบหลีกแล้วก็ฉกเหมือนมวยฮะเหมือนเขาเรียกว่า
ค่ะ
อืม
งูงูฉกฉกปั๊บต่อยปั๊บฉากมา
<laughs>
ความเร็วความเร็วเอ้ย
ฉากมาแล้วก็จังหวะสองสวนไปอ่
โอ้โหเขา
ครับผม
า
จะชกอย่างที่พี่แป๊ะชกมาเนี่ยเอ
<laughs> ไม่รู้แหละ
อ
เออ
คือ ทางทันเนี่ยมีพี่ยุ้ยเป็นกำลังใจที่ดี
ครับ ใช่ใช่ครับใช่
ใ
ให้
โอ
จ
ครับใช่ครับ
นะฮะแต่ผมเชื่อว่าจะรู้ว่าพร้อมไม่พร้อมที่สุดเนี่ยต้องฟังน้ำเสียงเจ้าตัวนะ
้ ใช่ใช่
ใช่
ครับ
เอาเดี๋ยวเราไปฟังดูหน่อย
เชิญค่ะ
สวัสดีครับพี่บรรจงครับ ผมพร้อมเต็มที่ครับ ซ้อมมาหลายเดือนแล้วนะครับ ก็อยากจะขึ้นชกแล้วในหนึ่งปีที่เราซ้อมเพื่อขึ้นชกนะครับ มีอาการบาดเจ็บแทบทุกอย่างเลยนะครับ เท้าพองปวดข้อมือปวดหน้าแข้ง เลือดไหลจากจมูกแก้วหูฉีก ผมโดนอองตวนต่อยปุ๊บแก้วหูฉีกไปเลย ฉะนั้นเราต้องซ้อมแต่เราไม่ได้หยุดซ้อมคือเราเจ็บแบบไหนเราก็เก็บเราก็รักษาไปหาหมอแล้วก็เราสู้ต่อ พี่บรรจงไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ วันนี้เต็มที่นะครับ
ครับ สวัสดีครับ พี่แป๊ะครับ ได้ข่าวว่าเชียร์ผมแล้วครับอ่าเตรียมตัวซ้อมไงบ้าง คือตอนนี้ก็เช้าเย็นเลยครับอ่าซ้อมวิ่งเช้า ซ้อมเช้า วิ่งเย็น ซ้อมเย็น ซ้อมตลอดเวลาเลยครับตอนนี้ ก็คือถือว่าร่างกายถือว่าฟิตฟิตมากแล้วครับ ตอนนี้ก็ถือว่าฟิตที่สุดในชีวิตตั้งแต่เล่นกีฬามาแล้ว คือตอนนี้ภรรยาตื่นเต้นมากกว่าผมอีกครับ ยุ้ยเนี่ยตื่นเต้นมากกว่าผมเพราะว่าเขากลัวอยากถึงวันชกเร็วๆ แล้วกลัวก็คือเป็นห่วงเราแหละ ว่าเราจะเป็นยังไงนะขึ้นไปชกและอย่าง แล้วน้องเขาก็ถือว่าเก่งด้วยนะครับ น้องเขาเก่งมากด้วยน้องอาเนสนะครับครับผมเนสจะชอบบอกว่าผมเก่งแต่ในละครนี่มันชีวิตจริงได้ครับ เพราะในละครผมทำจริงไม่ได้เนสจะเจอของจริงครับ
ว
เฮ้ย
นั่นไง
ิคู่
เป็น
คม
แปดนี่ก็
ไงเ
คม
มันเหมือนกันนะเนี่ย
ป็นไง อ่าคุณเนทฮะเตรียมยาดมไว้ด้วย
คม
เออ
นะครับยาดมยาดมครับ
พี่บานจงนะคะพี่บาน
เออ
แซวกันเล่น
จง
ๆ แต่จริง ๆพร้อมมากนะฮะ
จ้ะ พร้อมมากค่ะ
เรียกสบานเลยเนี่ย
เอาเป็นว่า
เออ
เออ
สองทุ่มห้านาที
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ครับ
คืนนี้ ten Fight ten คู่ที่ แปด นะฮะ มันแน่นอนห้ามพลาดนะครับ วันนี้ขอบคุณพี่บรรจง
ขอบคุณ
ขอบคุณกูรู
พี่แปมมากเลยครับ
ครับสวัสดี
ของเรานะค
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
ห้ามพลาดเลยนะฮะสองทุ่มห้านาที ten Fight ten คู่ที่
ค่ะ
แปด มาดูนะฮะว่าทีม White จะสามารถทีมนำทีม Black ขึ้นมาได้แบบแบบสนุกสนุกมันๆหรือเปล่า
ใช่แล้วค่ะ คู่นี้คู่ แปด ทั้งนี้ทั้งนั้นคือต้องติดตามด้วยนะคะสองทุ่มห้านาทีวันนี้มันแน่นอนค่ะ
ศึกไทยชนเทศครับผมมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะกันนะฮะ แต่ฟิตทั้งคู่เลย
จ้ะ
สูสีนะดูจากหุ่นดูจากทุกอย่างแล้วนะฮะ
ใช่
มันแน่นอนครับผม
ค่ะ